ราศีที่ได้เงินมาก็เก็บเงินไม่อยู่ ราศีที่จะต้องระวังเรื่องการใช้เงิน เพราะจะได้เงินมาแต่ก็เก็บไม่ค่อยจะอยู่สักเท่าไหร่ ได้แก่ชาวราศีเมษ การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างต่อเนื่อง หาง่ายใช้คล่องมือ แต่จะเป็นเบี้ยหัวแตก คือได้มาก็ใช้ไป เก็บไม่อยู่ ยั้งสติคิดให้นานๆ ยิ่งเฉพาะในเรื่องของการติดต่อเจรจาธุรกิจกับใคร มีเกณฑ์ที่ท่านจะเป็นฝ่ายเสียรู้เสียเปรียบมากกว่าค่ะ สายมูเตลู เชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ 100% ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ รับแผ่นทองเสริมดวง วัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 